บุคคลเจ็ดกลุ่มที่จะได้อยู่ในร่มเงาของ Allah ในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในวันกิยามะห์ เมื่อมนุษย์ทุกคนถูกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะถูกรวบรวมให้มาอยู่ณสถานที่ที่เรียกว่าทุ่งมะชัร เพื่อรอคอยกระบวนการสอบสวนและพิพากษาตัดสินจาก Allah ระยะเวลาของการรอคอยในวันนั้นคือ หนึ่งวันเท่ากับ ห้าหมื่น ปี เป็นเวลาอันยาวนานมาก ดังนั้นสภาพของการรอคอยในวันกิยามะห์นั้น ก็คือความรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ตรากตรำ กระวนกระวาย ทุรนทุราย เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน อยู่ท่ามกลางความสับสนอลหม่าน ความน่าสะพรึงกลัว เท่านี้ยังไม่พอ ทุกคนยังต้องเผชิญกับความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ ในวันนั้น Allah จะทรงให้มีดวงอาทิตย์ ซึ่งดวงอาทิตย์นี้จะมาอยู่เหนือศีรษะของเราระยะหนึ่งไมล์ เพราะฉะนั้นมนุษย์ตั้งแต่ในยุคของท่านนบีอาดัม จนถึงยุคสุดท้ายนั้น ไม่ว่าจะมีจำนวนมากมายขนาดไหน ทุกคนจะต้องถูกต้อนมาอยู่ณทุ่งแห่งเดียวกัน ยืนอยู่ท่ามกลางความร้อนจากดวงอาทิตย์ เมื่อเป็นอย่างนี้ ทุกคนต่างก็ต้องการไขว่คว้าหาร่มเงาเพื่อคลายความร้อนให้กับตัวเอง โดยที่ในวันนั้นจะเป็นวันที่ไม่มีร่มเงาใดๆ ที่จะให้ความร่มเย็นได้ นอกจากร่มเงาของ Allah ที่จะทรงมอบให้แก่บุคคลเจ็ดกลุ่มเท่านั้น ร่มเงาที่ทรงให้แก่บุคคลกลุ่มที่หนึ่งคือ กลุ่มของอิหม่ามหรือผู้นำที่ทรงคุณธรรม อยู่ในหลักการ มีความเที่ยงธรรม กลุ่มนี้รวมถึงผู้นำในทุกๆระดับ ผู้นำที่มีผู้อยู่ใต้การปกครองของเขา อยู่ภายใต้การดูแลของเขา ปฏิบัติตัวอยู่บนพื้นฐานของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ท่านนบี ไม่ปฏิบัติต่อผู้อยู่ใต้การปกครองเขาตามอำเภอใจ บุคคลกลุ่มที่สองคือ กลุ่มเยาวชนทั้งชายและหญิง ที่ตลอดชีวิตวัยหนุ่มสาวของเขานั้น เติบโตมากับการศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวของบทบัญญัติศาสนา แล้วเขาก็นำความรู้มาปฏิบัติ ปฏิบัติอิบาดะห์อยู่อย่างสม่ำเสมอ มีความเข้มแข็งที่จะยืนหยัดอยู่บนหลักการศาสนา แล้วก็ช่วยเหลืองานศาสนา ช่วยเหลืองานของส่วนรวม บุคคลกลุ่มที่สามคือ บุค